กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องนักศึกษาวิชชารามทุกท่านค่ะ ดิฉันมั่นศิลขวัญกล้าจนนะคะหรือนางสนทยากันทมูล อายุ 48 ปีจิตอาสาสวนป่านาบุญ 8 ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะวันนี้ขอมาส่งการบ้านเรื่องความสำคัญในความสำคัญนะคะ หนูก็คิดว่า ตัวเองเนี่ยก็ทำแต่ละเรื่องก็มีแต่เรื่องดีทั้งนั้นนะคะก็ได้มีความยึดมากว่าสิ่งที่เราทำนั้นดีนะคะแล้วสถานการณ์ของทางบ้านมันก็ มีเรื่องราวให้เราต้องได้ตัดสินใจเรื่องเกี่ยวกับการสะสางหนี้สินแล้วก็การจัดการกับทรัพย์สินนะคะเพราะว่าสถานการณ์ของเราเนี่ยทรัพย์สินมีหนี้สินแต่ไม่มีกระแสเงินสดนะคะ ก็ ไม่รู้อะค่ะว่าตัวเองเนี่ยแบบยังมีความ หวงความยึดอยู่กับที่ดินผืนเนี่ยค่ะ เราก็คิดที่ประกาศขายที่อื่นแล้วมันก็ไม่ได้ขายเราก็เลยคิดว่าเออเนาะ ลองคิดเล่นๆว่าถ้าเกิดประกาศขายที่เนี่ยที่เราอยู่เนี่ยแต่แบ่งเฉือนนิดนึงเงี้ยค่ะพอได้ทุนมาบ้างอะไรเงี้ย แค่คิดมันก็รู้สึกโล่งอ่ะก็เลยกลับไปตรวจว่าเอ๊ะแปลว่าเรายึดใช่ไหมว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นที่ที่เหมาะแล้วลูกจะต้องอยู่ที่นี่แหละแล้วก็ทำกสิกรรมไร้สารพิษเราทำมาตั้ง10 ปีแล้วที่นี่มันก็ควรจะต้องเป็นลูกทำต่ออะไรเงี้ยตอนนี้ลูกไม่ได้ทำเราก็ทำให้ลูกเป็นตัวอย่างเราจะอยู่ตรงนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ประมวลคิดไปไกลเลย เสร็จแล้วเมื่อวันก่อนเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ลูกเอากระบอกน้ำนะกระบอกน้ำเนี่ยมันก็มีราคา ก็พอมีราคาที่มันก็เยอะอยู่อะค่ะมันเป็นกระบอกน้ำที่มันเป็นเครื่องปั่นได้ด้วยค่ะแล้วไม่มีกระบอกน้ำใส่น้ำไปโรงเรียนเราก็เอากระบอกน้ำเนี่ยใส่น้ำไปโรงเรียนให้ลูกแล้วบอกลูกว่าหนูอย่าลืมเอากลับมานะลูกมันเป็นเครื่องปั่น ผลไม้ผักของแม่ แล้วก็ปรากฏว่าคิดอยู่ในใจนะคะว่าลูกน่าจะลืม ลูกลืมจริงๆค่ะ <laughs> ลืมจริงๆแล้วก็เราก็คอยถามว่าหนูไปตามเอากลับมาหรือยังลูกคือในระหว่างที่เราถามเนี่ยเราก็ตรวจใจว่าเราหวงเรายึดอะไรไหมนี่เราห่วงกระป๋องมากกว่าความรู้สึกของลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมัวแต่ถามอยู่นั่นแหละแบบว่าคือแบบ จะให้คำตอบลูกให้ตอบให้ได้ว่าเดี๋ยวจะไปเอามาให้เดี๋ยวคืนได้แล้วอะไรเงี้ย รอวันเมื่อไหร่ลูกก็ไม่ได้ตอบสักทีแล้วก็ถามจนวันสุดท้ายเมื่อวันซืนนี้นะคะลูกบอกว่าคือเหตุการณ์นี้มันมาหลายเดือนแล้วค่ะเรื่องกระป๋องน้ำเนี่ย แล้วก็ เมื่อวันซืนลูกมาบอกว่าแม่คุณครูบอกว่ามันหาไม่เจอถามแม่บ้านก็ไม่เจอเรานี่ใจเวบเลยนะโอ้โห เสียดายอ่ะแล้วเรามันก็โยงคิดไปถึงเรื่องของความยึดในที่ดินของเราเนี่ยเราบอกว่า ไอเราก็คิดว่าเราจะวางได้นะลูกก็มีหน้าที่ของลูกไปเราก็มีหน้าที่ของเราไปที่ดินก็มีหน้าที่ของที่ดินไปพืชผักสมุนไพรที่ปลูกไว้เขาก็ทำหน้าที่ของเขากระป๋องน้ำเขาก็ทำหน้าที่ของเขาตอนเนี้ยเขาไม่ได้ทำหน้าที่ให้เราแต่เขาก็ไม่ไปทำหน้าที่ให้คนอื่นอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่าเนาะถ้าเราคิดอย่างนี้ได้จริงมันน่าจะมีความสุขอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคตกลงงั้นก็ไปคุยกับคนที่บ้านว่าเราเฉือนที่แบ่งขายไหมอะไรเงี้ยค่ะเมื่อทุกคนไม่เห็นด้วยสักคนนะแต่คนที่ตัดสินใจทำก็คือหนูนี่แหละ <laughs> เพราะหนูรู้สึกว่าเมื่อหนูทำแบบนี้แล้วรู้สึกโล่งดีค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นยอมแล้วไม่กอดไว้แล้วเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เลยประกาศ ปิดป้ายขายที่หน้าบ้านด้วยนะคะแบ่งแต่จากเดิมที่บอกว่า200ตารางวาตอนนี้หดเหลือ100ตารางวาเงี้ย <laughs> ไม่รู้ว่าถ้ามีคนมาซื้อจริงๆแล้วจะบอกเขาว่าไม่ขายแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยกำลังตรวจใจอยู่นะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้ค่ะ ตกลงก็คือมันมีความสำคัญในความสำคัญค่ะแต่มันสวนทางกับที่อาจารย์สอนคืออาจารย์บอกว่าไม่มีความสำคัญในความสำคัญนะคะหนูกำลังเพียรอยู่ค่ะอาจารย์
ค่ะ แม้ถ้าวางใจได้เรื่อง เรื่องกระติกน้ำเหรอคะกระติกน้ำเนี่ยถ้าวางใจได้ก็อาจจะเจอนะคะ พอดีวางใจไม่ได้นะคะก็เลยไม่เจอค่ะเพราะว่าจะได้ล้างให้ได้จริงๆนะคะจะได้เห็นตัวอย่างว่า ข้อมูลที่ว่าไม่ได้ดั่งใจเรา ค่ะ พี่ก็เคยมีประสบการณ์เรื่องของฟังน้ำมันศีลขวัญคิดถึงเรื่องของที่หายไปอะนะคะ แต่เราได้เห็นได้เปรียบเทียบจากเมื่อก่อนเราอาจจะมีความเสียดายแต่เห็นสภาพที่ไม่เสียดายเลย จากการที่มาเรียนรู้แล้วก็จากนั้นเราได้เทียบสภาวะคือไปซื้อของของมันราคาประมาณ มันราคาไม่กี่สิบบาทแล้วค่ะแต่ว่าเอา เงินแบงค์พันใส่กระเป๋าด้วยแล้วก็มันก็มีเศษด้วยไงคะ แล้วมันก็คงหล่นหายที่ร้านนั่นแหละตรงหล่นที่ร้านน่ะนะคะแบงค์พันหล่นไปเท่ากับซื้อของเนี่ย 1,020 บาทนะจากของ20 บาทนะแต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่มีความ ทุกข์ใจกับเรื่องเงินที่หายเลยเพราะว่าอ๋อคิดว่าคงคนที่เห็นก็คง ได้ใช้ประโยชน์นะคะท่านก็คงได้ใช้ประโยชน์ถ้ามีคนเห็นแล้วก็ เราก็รู้สึกว่า เรากลับรู้สึกว่าเราเห็นประโยชน์ของการที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำให้เราได้ตรวจใจของเรานะคะว่าอ๋อ เนี่ยมันเป็นของที่เป็นวัตถุ แล้วเราก็ไม่ทุกข์กับวัตถุที่มันหายไปนี่อาจจะเพราะอีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องของการที่เราได้เรียนรู้เรื่องการแบ่งปันทำให้เราได้รู้ว่าขนาดที่เราเอาไปแบ่งปันโดยช่วยมารับหน่อย <laughs> เราก็ยังบอกท่านเลยนะคะ ตรงนี้นะมันเกิดเหตุปัจจัยขึ้นก็คงจะทำให้คนที่ท่านจะได้เห็นได้เอาไปใช้ประโยชน์นั่นแหละขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นตัวนี้ว่าเราถูกทำให้สลายจางคลายไปด้วยการมาเรียนรู้กับแพทย์วิถีธรรมนะคะไม่งั้นเราก็คงจะทุกข์กับข้าวของหรือทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆที่มันหายไปต่อหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เนี่ยมั่นสินขวัญก็จะกำลังทำโจทย์นี้อยู่นะคะ
ทีนี้ค่ะ ใช่แต่ว่าเลเวลมันลดลงนะคะพี่นิดหน่อย
ยินดีด้วยค่ะ ค่ะ
จากเดิมเนี่ยมันจะรุนแรงกว่านี้มันจะยึดมั่นถือมั่นมากกว่านี้มันจะโวยวายแบบมันจะหาเรื่องคือสร้างโจทย์ใหม่อีกอะ <laughs> แต่ตอนนี้มันนิ่งอ๋อมันกลับมาทบทวนแล้วก็กลับมามองตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันนิ่งขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะถึงบอกว่ายินดีด้วยนะคะองค์ประกอบทุกอย่างทำให้เราเจริญขึ้นได้นะคะ